WARP Channel หลายคนคงเคยได้ยินประโยคที่ว่า ต้นไม้บ้าบออะไรราคาเป็นล้านใช่ไหมครับ แพงขนาดนี้ซื้อบ้านดีกว่าไหม หรือมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะเออ ต้องด้วย แน่นอนว่าถ้าพูดถึงต้นไม้ราคาหลักล้าน หรือราคาน่ารักหลักหมื่น คงหนีไม่พ้นราคาอย่างไม้ด่างแน่นอนเลยล่ะครับ ซึ่งบางชนิดก็มีราคาที่สูงกว่าต้นไม้สายพันธุ์เดียวกันที่ไม่มีลักษณะด่างถึงสิบเท่า แล้วมีใครเคยสงสัยกันไหมว่า ไม้ด่างนั้นทำกันยังไง หรืออะไรคือวิธีการทำให้ต้นไม้มีใบด่างที่ได้ผลดีที่สุด แล้วเราควรจะต้องทำอย่างไรถึงจะเกิดต้นไม้ใบด่าง พร้อมวิธีการปลูกดูแล รวมไปถึงการขยายพันธุ์เพื่อสร้างรายได้ ซึ่งต้นไม้ใบด่าง บางต้นก็มีปัจจัยให้เกิดใบด่างเองตามธรรมชาติ หรือเกิดจากการกลายพันธุ์ เช่นมอนสเตอร่าด่าง ฟิโลเดนดรอนด่าง พลูด่าง ไทรด่าง และชบาด่างเป็นต้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มีสาเหตุและวิธีการดูแลที่แตกต่างจากต้นไม้ทั่วไป และในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาค้นพบกับความลับของต้นไม้ใบด่างกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามกันมารับชมกันได้เลยครับ เพราะอะไรถึงทำให้ไม้ด่างมีราคาแพง คงจะสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าในธรรมชาติต้นไม้ส่วนใหญ่ จะมีใบไม้เป็นสีเขียวถูกต้องไหมครับ ซึ่งการที่ต้นไม้มีใบด่าง จะได้มาจากเม็ดสีบริเวณใบทั้งสีขาว สีครีม สีเหลือง สีชมพู และสีแดง ซึ่งจะทำให้สวนมีสีสันสดใสมากขึ้นนะครับ แต่ประเด็นหลักเลยก็คือ ต้นไม้ใบด่างนั้นเกิดขึ้นยากในตามธรรมชาติ และส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แม้แต่การตัดแต่งพันธุกรรม ก็ถือว่าทำได้ยากเช่นกัน เฉลี่ยแล้วเราจะได้ไม้ด่างที่สวยจริงๆแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อีกทั้งยังโตช้าและขยายพันธุ์ยากอีกด้วยนะครับ ส่วนต้นไม้ด่างบางต้นจะเป็นยีนเด่นที่ขยายพันธุ์ง่ายและโตเร็ว มักจะมีราคาไม่แพง เนื่องจากต้นที่เกิดใหม่ ก็จะด่างเหมือนพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์แบบไม่ต้องลุ้น จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้คนรักสวน ได้นำไปใช้ปลูกเพื่อสร้างสีสันให้กับสวน แต่มันก็ยังไม่เป็นที่นิยมนักในหมู่นักสะสมต้นไม้ เช่นเงินไหลมา ออมเพชร พลูด่าง ชบาด่าง บาหยาด่าง หนวดปลาหมึกและแคระด่างเป็นต้นนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับ วงการต้นไม้นั้นมีการปั่นราคาต้นไม้เหล่านี้ให้มีราคาสูงกว่าความเป็นจริง ทำให้บางคนต้องซื้อในราคาที่แพง ทั้งๆที่ในความเป็นจริงต้นไม้ชนิดนั้นก็ไม่ได้มีราคาแพงอะไรเลยนะครับ ส่วนต้นไม้ด่างที่จะมีราคาแพงก็คือต้นที่เกิดได้ยากตามธรรมชาติ เกิดจากต้นไม้ใบเขียวที่กลายพันธุ์เป็นใบด่างด้วยวิธีการต่างๆ นอกจากมันจะโตช้าแล้ว ต้องมาลุ้นว่าแต่ละใบที่งอกออกมาใหม่จะมีใบด่างหรือไม่ด่าง หรือมีลักษณะสีสันของการด่างเป็นแบบใดบ้างนั่นเอง งั้นเรามาดูสาเหตุที่ทำให้ต้นไม้มีใบด่างกันครับ หนึ่ง ขาดแสงสว่าง แสงสว่างเป็นปัจจัยหลักในการผลิตสารคลอโรฟิลล์ที่ทำให้ต้นไม้มีใบสีเขียว สังเกตได้จากการนำต้นไม้ปกติไปวางในที่มืด และเมื่อผ่านไปไม่กี่วัน ใบก็จะกลายเป็นสีขาวซีดและอ่อน ซึ่งเป็นวิธีการเดียวกับการเพาะถั่วงอกหรือกุ้ยช่ายให้มีใบสีขาวหรือสีเขียวอ่อน โดยถ้าหากว่าเรานำออกมาโดนแดด ก็จะทำให้ใบสีขาวนั้นมีสีเขียวตามเดิมนะครับ สอง ขาดสารอาหาร สารอาหารบางตัวมีผลต่อการสร้างเม็ดสีของใบ โดยถ้าหากว่าต้นไม้ขาดแมกนีเซียม ใบก็จะกลายเป็นสีเหลือง แต่เส้นใยก็ยังเขียวอยู่ ถ้าหากว่าขาดกำมะถันหรือฟอสฟอรัส ต้นไม้ก็จะมีใบด่างเหลืองทั้งใบ ซึ่งอาการพวกนี้ก็จะหายไป หากได้รับสารอาหารดังกล่าวในดินอย่างครบถ้วนนั่นเอง สาม เนื้อเยื่อใบมีอากาศมากเกินไป อาการดังกล่าวจะส่งผลให้เมื่อแสงแดดไปตกกระทบที่ใบ จะทำให้เกิดการหักเหของแสง และใบก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาเงิน ซึ่งจะพบมากในป่าธรรมชาติ โดยอาการดังกล่าวนี้จะเป็นแบบถาวรไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นต้นไม้ที่สามารถจำแนกพันธุ์อื่นได้ เช่นพลูลงยา แนบอุรา หรือคล้าบางชนิด การกลายพันธุ์ของใบไม้ที่เปลี่ยนสีหรือรูปร่างได้หลากหลายของกล้วยไม้ลูกผสม สกุลซิมบิเดียมจากการทดลองยิงรังสีไอออไนซ์จะพบว่าการฉายรังสีในระยะสั้น มีประสิทธิภาพมากกว่าในการกระตุ้นให้เกิดการกลายพันธุ์ สี่ ความผิดปกติทางพันธุกรรม เกิดจากปัจจัยภายนอกที่เกิดจากการกระทบโครงสร้างทางพันธุกรรมของต้นไม้ เช่นสารเคมีหรือสารกัมมันตภาพรังสี ทำให้ต้นไม้ดังกล่าวกลายพันธุ์จากลักษณะเดิม นอกจากนี้ยังใช้วงในการตัดแต่งพันธุกรรม เพื่อให้ได้สายพันธุ์ใหม่ที่มีความทนทาน หรือมีคุณลักษณะที่โดดเด่นกว่าสายพันธุ์เดิม แต่ก็ไม่สามารถควบคุมลักษณะให้เป็นไปตามที่ต้องการได้ โดยต้นแม่พันธุ์นั้นจะมีความสำคัญในการควบคุมลักษณะด่าง ซึ่งจะควบคุมลักษณะได้ดีกว่าต้นพ่อพันธุ์ดังรายละเอียดต่อไปนี้นะครับ ถ้าแม่กิ่งใบเขียวพ่อกิ่งใบเผือก ต้นที่ได้จากการเพาะเมล็ดจะมีใบเขียว ถ้าแม่กิ่งใบเขียวพ่อกิ่งใบด่าง ต้นที่ได้จากการเพาะเมล็ดจะมีใบเขียว ถ้าแม่กิ่งใบเผือกพ่อกิ่งใบด่าง ต้นที่ได้จากการเพาะเมล็ดจะมีใบเผือก ถ้าแม่กิ่งใบด่างพ่อกิ่งใบเผือก ต้นที่ได้จากการเพาะเมล็ดจะมีทั้งใบเขียว เผือก และด่างนะครับ ห้า ใบด่างที่เกิดจากโรค หากอาการของต้นไม้ในสวนมีการเจริญเติบโตแบบผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นใบที่มีลายด่าง หรือสีเขียวที่ไม่สม่ำเสมอกัน เล็กหรือย่น ส่วนยอดหรือดอกหงิกงอผิดจากรูปทรงเดิม และไม่ติดผล ลำต้นมีความแคระเกร็น มีกิ่งก้านสั้นกว่าปกติ อาจเป็นอาการของโรคใบด่างในต้นไม้ หรือที่เรียกว่าโมเสกไวรัส ซึ่งเกิดจากไวรัสเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อและสารคลอโรฟิลล์จนส่วนต่างๆของต้นมีการเจริญเติบโตแบบผิดปกติ มักพบมากในมะละกอ ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ และมันฝรั่ง หากมีการตัดแต่งด้วยกรรไกรหรืออุปกรณ์เดียวกัน ก็สามารถแพร่ไวรัสไปสู่ต้นอื่นได้เช่นกัน และนี่ก็คืออาการของโรคใบด่างในต้นไม้นะครับ นอกจากนี้ยังมีไวรัสมอตเทิลที่ทำให้เกิดอาการด่างเป็นจุดๆ และยังมีวาสคูล่าที่จะทำให้ด่างเฉพาะเส้นใยอีกด้วยนะครับ ซึ่งในบางครั้งโรคดังกล่าวก็ไม่ร้ายแรงมากนัก เพียงแค่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตช้าเท่านั้นเอง ซึ่งโรคดังกล่าวไม่สามารถป้องกัน หรือกำจัดด้วยสารเคมีได้นะครับ วิธีแก้ไขให้ตัดเอาชิ้นส่วนหรือต้นไม้ที่มีอาการมากไปเผาและทำลาย เพื่อลดการระบาดหรือเลือกพันธุ์ต้นไม้ที่ต้านทานโรคไวรัส นอกจากนี้ควรกำจัดแมลงพาหะโดยเฉพาะเพลี้ยอ่อน โดยการฉีดพ่นด้วยมาลาไทออนหรือ เอส แปดห้า หก เรื่องแสงในการเลี้ยงไม้ด่าง การเลี้ยงต้นไม้ด่างจะต้องดูแลมากกว่าต้นไม้ธรรมดา แม้ว่าเรื่องโรคและแมลงจะไม่แตกต่างจากต้นเดิม แต่การเจริญเติบโตช้ากว่า เพราะใบมีคลอโรฟิลล์น้อย ต้องอย่าให้โดนแดดจัด ควรปลูกในพื้นที่แสงอ่อนๆ โดยเฉพาะต้นไม้ด่างประเภทที่ชอบแสงแดดรำไร อย่างมอนสเตอร่าด่าง และฟิโลเดนดรอนด่าง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์ของไม้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นต้นไม้ปกติที่ชอบแสงแดดจัด ก็คงเลี้ยงในที่แสงแดดรำไรไม่ได้นะครับ เช่นไทรด่าง มันสำปะหลังด่าง และชบาด่างเป็นต้น จำเป็นต้องปลูกในบริเวณที่ได้รับแสงแดดเต็มวัน หรืออย่างน้อยครึ่งวัน ซึ่งต้นไม้ด่างทุกต้นขณะที่ยังเล็กอยู่จะอ่อนแอ ไม่สามารถนำไปปลูกกลางแดดได้ทันที ควรจะต้องรอให้ต้นแข็งแรงก่อนนะครับ เจ็ด การให้น้ำสำหรับไม้ด่าง ไม่ว่าจะเป็นต้นอ่อน ต้นใหม่ ที่เกิดจากเมล็ดพันธุ์ หรือการขยายพันธุ์ด้วยวิธีอื่น นอกจากจะต้องใส่ใจเรื่องแสงที่ไม่ควรมากไปแล้ว ต้องดูแลเรื่องน้ำไม่ให้มากเกินไปอีกด้วยนะครับ เพราะใบที่มีคลอโรฟิลล์น้อยกว่าปกติ จะทำให้สามารถคายน้ำได้ยาก ซึ่งใบอาจจะฉ่ำน้ำ หรือกลายเป็นรอยไหม้ได้นั่นเอง แปด ดินที่ใช้ในการปลูก ว่ากันในเรื่องของดินนั้น ควรจะเน้นดินที่โปร่ง และระบายน้ำได้ดี ถ้าจะให้ปุ๋ย ควรเลือกชนิดที่สลายตัวช้า เช่นนอร์โมโคสสูตรหกเดือน หากใช้ปุ๋ยเคมีที่มีไนโตรเจนมากเกินไป ใบก็จะมีสีเขียวขึ้น โดยทั่วไปจะนิยมใช้สูตรเสมอมากกว่านะครับ เก้า การขยายพันธุ์เพื่อสร้างรายได้ ไม้ด่างขยายพันธุ์โดยการเสียบยอด โดยใช้ยอดด่างเสียบต้นตอที่เป็นต้นไม้ชนิดเดียวกันแบบใบเขียวธรรมดา และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ต้นไม้จะแข็งแรง อยู่รอดได้ดีกว่าเติบโตด้วยตัวเอง ส่วนการเพาะเมล็ดหรือเนื้อเยื่อ สามารถทำได้ทีละจำนวนมากก็จริง แต่ก็ไม่ค่อยคุ้มค่ากับราคาการผลิต ส่วนมากเฉลี่ยจะได้ไม้ด่างสวยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่านั้น นอกนั้นก็จะได้ใบเขียวหรือเผือกจนหมด ส่วนการปักชำยอดเป็นวิธีขยายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด แต่ด้วยความที่ต้นไม้ด่างส่วนใหญ่มีอัตราการเจริญเติบโตช้ากว่าต้นไม้ทั่วไป ทำให้ต้องใช้ระยะเวลานาน กว่าต้นไม้จะโตเต็มที่พอที่จะขยายพันธุ์ ซึ่งส่วนที่ได้ราคาขายดีที่สุด คือส่วนยอดที่เห็นใบสมบูรณ์แบบชัดเจนว่าด่างหรือไม่ด่าง สีสันและลักษณะ ทั้งหมดก็จะมีผลต่อราคาต้นไม้นั้นๆ สิ่งที่ทำให้ต้นไม้ใบแพง ก็เพราะว่าต้นไม้ที่ขายยอด ลูกค้าจะสามารถเห็นสีสันของใบได้ชัดเจน ว่าจะได้ยอดที่เจริญเติบโตเป็นต้นไม้ใบด่าง ที่มีสีสันและลวดลายตามต้องการอย่างแน่นอน การปลูกต้นไม้ด่าง หรือซื้อต้นไม้ด่างไว้เพื่อจำหน่าย ต้องคิดในใจเสมอว่า ต้นไม้ต้นนั้นสามารถตายจากเราได้ตลอดเวลา เนื่องจากมันไม่ใช่ต้นไม้พื้นถิ่นในบ้านเรา และอาจมีปัจจัยต่างๆที่เข้ามารบกวนการเจริญเติบโต และความแข็งแรงของต้นไม้ได้ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งผู้ซื้อต้องประเมินความเสี่ยง และไม่ควรประมาทหากต้องการลงทุนปลูกไว้เพื่อขาย สิบ วิธีการสังเกต การถ่ายทอดลักษณะด่างจากเมล็ด โดยเฉลี่ยมักจะได้ต้นด่างแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะเป็นต้นธรรมดาใบเขียวกับต้นเผือกหรือใบขาว ซึ่งมักจะตายในที่สุด แต่พวกไม้ด่างใบเหลืองทั้งใบ เช่นฟิโลเดนดรอนใบทอง พลูราชินีสีทอง ต้นพวกนี้มักจะไม่ค่อยมีปัญหา การสังเกตว่ากิ่งแม่พันธุ์ที่ถูกตัดไปปักชำแล้ว จะสามารถแทงกิ่งใหม่ออกมาที่แตกเป็นต้นด่างได้ก็คือ รอยเส้นด่างที่ปรากฏบริเวณลำต้น พาดผ่านบริเวณส่วนตาที่จะสามารถแตกเกิดเป็นต้นใหม่ได้หรือไม่นะครับ หากรอยเส้นด่างผ่านตา ก็จะมีโอกาสที่ตอของต้นที่ตัดยอดเพื่อนำไปปักชำจะแทงออกมาจากตาใหม่เป็นต้นด่างก็จะสูงมากนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปนะครับ มันก็ยังมีโอกาสที่จะไม่ด่างได้เช่นกัน หากเส้นด่างไม่พาดผ่านตา โอกาสที่ต้นใหม่ที่จะเป็นต้นด่าง ก็แทบจะไม่มีเลยด้วยเช่นกันนะครับ